เย้ในที่สุดก็มาถึงแล้ว Fukuoka Tower เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไปชมวิวกัน มันคือตึกนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวขากลับเราก็มานั่งไม่นั่งสิเราจะเดินไปที่ pay pay dome ไปครับ เราออกริมทะเลอีกแล้ว เราเลี้ยวขวากันไป นี่ รีบเดินเข้าตึกกันนะ Fukuoka Tower A place to encounter sky sea ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า มาเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันค่าเข้าแปดร้อยเยน นี่คือมาสคอตของเขา ได้มาแล้ว ทางขึ้นอยู่ข้างๆเลย เราต่อคิวขึ้นลิฟต์กัน มีให้ถ่ายรูปด้วยก็จะได้เป็นของที่ระลึก ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเยน วันนี้เขามีสแตมป์แรลลี่ให้เล่นด้วย จะมีแต่ละมุมนะ เมื่อกี้เราปั๊มตรงนี้ไปเป็นด้าน north ได้รูปแผ่นเอสมาหนึ่งอัน เดี๋ยวเราไปวนเก็บอันนี้ให้ครบกันดีกว่า นี่เจออีกอันแล้ว สอดลงไปเลย กดปุ่ม อืมได้มาอีกหนึ่ง โอโฮริปาร์ค ตรงนู้น อีกอันหนึ่งครับ ได้เมาอาตาโกะ คือภูเขา ลูก ลูกไหนไม่รู้ อีกสองดวง โอโนชิฮามะสคูลก็คือไหน ที่มีสระว่ายน้ำอ๋อนี่ นี่ได้รูปเป็นรูปดอกไม้ ก็คือเกาะ เกาะตรงโน้น ครบแล้ว เก็บไปเป็นที่ระลึก อันแรกที่เราได้คือ Marizon คือตรงนี้ เราเดินลงไปชั้นสองกันดีกว่า จะมีคาเฟ่แต่ตอนนี้เต็ม มีเมนูประมาณนี้ signature เป็นที่นั่งชมวิว ลงไปอีกชั้นหนึ่งสกายกาชา มีกาชาปองของที่นี่ห้าร้อยเยน ข้างในจะมีของที่เกี่ยวข้องกับโกกะ อีกฝั่งหนึ่งจะมีให้ห้อยพวงกุญแจรูปหัวใจ ก็ ใครรักกันก็มานี่นะ มีให้ถ่ายรูป ให้ เอามือเก็บก่อนแล้วเอา สองคนทัช ที่หัวใจฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ น่าจะมีไฟ รอบๆหัวใจ ของที่ระลึกในรูปที่เราถ่ายไปเป็นภาพขาวดำ เราเดินดูของที่ระลึกกันขนมแบบนี้ที่สูงเท่าตึก Fukuoka Tower เราออกไปซีไซเกต เตรียมพบกับความหนาวเย็นริมทะเล แค่ออกมาตรงนี้ก็หนาวแล้ว ตรงนั้นเป็นทะเลเดี๋ยวเราเดินไปนะ ขอไปดูก่อนว่ามีอะไรกินไหมหิวยังไม่ได้กินข้าว ไอติมและเครปไม่กิน มาเราไปริมทะเลกันก่อนเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินไปต่ออีกที่ pay pay dome ตรงนั้นจะมีพวกห้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีแดดแล้ว แดดที่ไม่ร้อน ตรงนี้แบบทำเป็นสไตล์ยุโรปมาก แล้วเขาเขียนว่า Marriage Park ให้คนมาแต่งงาน ริมทะเลเลย หนาวมาก ระหว่างทางเดินจาก Fukuoka Tower ไปที่ pay pay dome บรรยากาศก็คือริมทะเลเลย มีทางให้เดินต้นไม้เยอะๆ ระยะทางเดิน Fukuoka Tower ไป pay pay dome ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโล เอาละครับ เดินเพลินๆแล้วเราก็ถึงแล้ว pay pay dome ไม่รู้มีอะไรแต่รอบๆข้างจะมีห้างอยู่ ที่ห้างข้างๆจะมี HKT สี่rt Theater ด้วย ไม่รู้ว่าเราจะดูเห็นได้ขนาดไหน เดี๋ยวเราลองเดินไปกัน เดี๋ยวเราจะไปที่ E-ZO โอกะ Entertainment Building กัน ตรงนี้เป็นสนามเบสบอลอ่ะ มีรูปของทีมเบสบอลอยู่ตรงนี้ด้วย นี่คือทางเข้า ยิ่งใหญ่อลังการมาก นี่คือน่าจะเป็นมือของนักเบสบอลนะ เย่จับมือใครก็ไม่รู้ มีลายเซ็นด้วย ใครรู้จักบ้าง ที่ญี่ปุ่นน่าจะฮิตเรื่องเบสบอลมาก เนี่ย มีมือเยอะเลย ให้ได้มาสัมผัส สำหรับใครที่อยากแตะมือกับนักเบสบอล หรือว่าใครก็ไม่รู้นะ ที่นี่เป็นสนามเบสบอลเลย คิดเอาเองว่าน่าจะเป็นมือของนักเบสบอลแหละ ไป ตอนนี้เราก็เดินมาถึงแล้ว E-ZO Fukuoka นี่ตรงนี้มีป้ายโฆษณาอยู่ว่าในตึกมีอะไรให้ทำบ้าง เป็นกิจกรรม extreme มาก นี่ให้โหนออกจากมุมตึกด้วย ก็สไลเดอร์บนกระจก มี teamLab Forest ฟุกุโอกะ ชั้นห้า ก็มี museum เกี่ยวกับเบสบอล ตรงท่อที่เราเห็นน่าจะเป็นสไลเดอร์ที่เขาให้ไหลลงมาออกมาข้างนอกตึกจริงๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสาม มี food hall เทมปุระ มีซูชิสายพาน อันนี้เป็นร้านเนื้อ มีทั้งหมดแปดชั้น เราเดินขึ้นไปข้างบนกันก่อน สำหรับ เอช เค ที คืออยู่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นสี่เป็นพิพิธภัณฑ์เบสบอล แล้วก็มี กิจกรรมให้เล่นด้วยไปชั้นห้า ที่เราเห็นคือทีมแลบที่แสดงไฟ แล้วก็พวก เอ อาร์ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปได้นะครับ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ชั้นหก เหมือนตอนนี้จะมีนิทรรศการของตัวการ์ตูนซูมิโกะ สิบปีของการ์ตูนตัวนี้ ข้างบนนี้เหมือนแต่ละชั้นเขาก็จะเป็นของธีมงานแต่ละธีมไปเลย เหมือนเป็นศูนย์จัดนิทรรศการเหมือนกันนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราลงไปชั้นหนึ่งกัน คือเป้าหมายของเรา ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว นี่ แล้วเราก็ทำภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี คือมาหน้า theater ของ HKT สี่สิบแปด นะครับ ภารกิจเรามีแค่นี้แหละ